ขอบคุณ
คุณนุ่น
ค่ะ อันนี้จากใครคะพ่อ
แม่แอนครับ
ขอบคุณแม่แอนนะคะขอบคุณป้าป๋าด้วยค่ะ
อันนี้ แม่ดวงดาว
ค่ะ ปิดจมูกก่อนนะคะ
อันนี้ พี่ปืน เอาพี่ปืนคู่ใจ เอาพี่เพลง เอาลูก กำลังใจแม่แอนเด้อ อันนี้เบาะว่างมากลูก เอา ผีก็มาเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ จากแม่แอนนะครับ
เอาพี่ปืน
พี่ขอน
เอาพี่กรณ์ โอ้ย พี่ขอน พี่ขอน
พี่ขอน
เอา อันนี้ยังพี่ขอน อันนี้
แม่พร
แม่พร พรพิรดี ขึ้นมาขี่รถบ้านเนี่ย
พรบ่ทันได้แต่ง
มาดูแล มาดูแลลูกๆ ค่ะ
เอาพรพิรดี อันนี้อ่ะ อันนี้ใครเนี่ย
กระรอก
กระรอก อ่ะ กระรอก นี่กระรอก จ้าลูก เอ้า เป็นคนอยู่ติ
จริงๆ จริงๆ
เออ จริงๆ
อันนี้ใครคะ
คนเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ โอ้ ขอบคุณ เออ ขอบคุณ เอา
สวัสดี FC ลูกๆ แม่ทุกคนและ FC เพชรลำเพลินนะคะ แม่ก็ <laughs> บ่ทันเรียบร้อยเด้ ก็คือ แม่ไปดูคลิปผู้ใหญ่บ้านนะคะ เพิ่นแจกทิป แจกทิปจากแม่แอน USA แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็โอ้ย แม่หญิงก็ชื่นชมแล้วก็ขอบคุณแม่แอนนำเด้อ ที่บ่ถิ่มบ่ปะเพชรลำเพลินนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนเนาะ แม่หญิงก็ในฐานะที่เป็น FC ได้ที่มา เขาเรียกหยังก็สนับสนุนผลักดันหรือช่วยปลุกกระแสก็แล้วกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ FC โอบอุ้มเพชรลำเพลิน ก็ขอให้เป็นเช่นนี้ตลอดไป แล้วก็เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ เด้อนะคะ เพิ่นสิได้เบิดหนี้เบิดสินซอยกันผลักดันยูส่ง แม่หญิงกะไปยื่นลาวกับชูเขาบอก <laughs> โอ้ย อันตั๋วสิซื้อวัดที่ถืกบัดบ่ได้ซื้อ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปยื่นลาวมา <laughs> สู้เขาบ่ได้ แพ้กะ <laughs> นะคะ แล้วก็ไปเห็นแล้วก็ดีใจนำเพิ่นนะคะ ที่พลพมีแม่ฮักนะคะ ต่างประเทศเนาะ แม่แอน USA แม่ก็เว้าบ่ค่อยชัดปานใดดอกนะคะ ก็แม่เชื่อว่ามีหลายคนนะ ที่พวกเขาอาจจะไม่ได้เปิดหน้า แบบเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แบบว่าบางคนก็บ่อยากออกสื่อจังซี้มา โอ้ย ขอชื่นชมโดยหัวใจนะคะ หลายทิศหลายทางซอยกัน ฟังลูกบ่าวหงแดงบ่าวหนองคายทั้งพี่ก็ขายบัตรขายตั๋วซอยกันนะคะ มันก็เป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็เป็นมิตรภาพที่สวยงามนะคะพลพไม่มีอะไรเสีย ถ้ามีใครเข้าไปบูลลี่ไปดราม่าอยู่ซื่อๆผู้ติดตามพลพก็แสนกว่านะ โดยเฉพาะแบบช่องใหญ่เนาะคนติดตามแสนกว่า คนด่าแค่คนสองคนหรือสามคนสี่คนก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านก็บ่ต้องไปสนใจนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะ FC พลพคือน่ารักมาก พวกเขาไม่เอาดราม่าเขาไม่โต้กลับเลยนะ แม่ยังจะพูดคำเดิมว่า FC พลพน่ารักมาก พวกเขาไม่เอาดราม่าอยู่โมโมแม่แม่อยู่แบบผู้ดีนะถึงพวกเขาอาจจะเป็นคนอีสานบ้านเฮานี่แหละคนอีสานบ้านเฮามักจะดูถูกอยู่เสมอว่าเป็นคนบ้านนอกจังจังจังสิแต่ระดับจิตใจของพวกเขานั้นสูงส่งนะคะ แล้วก็ลูกๆของแม่หญิงนำนะคะ ลูกๆแม่หญิงที่ตอนนี้ก็ไปสนับสนุนไปกดไลค์ซับตะไคร้ให้พ่อและพ่อก็ไม่น้อยนะคะ โดยเฉพาะลูกคนเดินทางนะคะ ลูกคนเดินทางแล้วก็มีคุณชัดชัยได้ไปช่วยซื้อบัตรกลุ่มปิด อาจจะไม่เยอะ แต่มันก็คือน้ำใจถ้าเขาไม่มีใจให้ เขาก็บ่ควักให้ดอกค่ะ ลูกแม่เพิ่งก็บ่ได้รวยมากมายนะคะ แต่ว่าคนลูกก็เดินทางน่าสิรวยก็มูล่ะเบิ่งส่งตอนนี้ไปเต็มโตละจะไป <laughs> ตอนแรกนี่ว่า ไม่เอาหรอกแม่ผมยังเปิดใจรับไม่ได้ ผมยังไม่สนิท ผมยังไม่รู้จักใครในพลพผมไม่ขอ <laughs> ไม่ขอยุ่งเพิ่นว่าเด้แม่บอกว่าโอ้ยซอยเขาจัง100 200 20 30ก็ได้ดอกลูกเอ้ยแม่ว่าจังซี่แรกๆนะตอนนี้ไปเต็มแล้วจ้ะ <laughs> ไปไกลแล้ว <laughs> โอ้ยไปประกาศตัวเรียบร้อยแล้ว สนับสนุนมองนั่นสนับสนุนมองนี่แจ๋วนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บ่เบาถึงบ่ได้ก็คือลูกสาลิกา ลูกสาลิกานี่เขารักพลพมานานแล้วนะตั้งแต่แม่เชียร์วงแรก ลูกสาลิกามาเชียร์น้องวงแรกก็ เวลาพลพมีบัตรหรือมีขอไปตอนนั้นเจอพายุอีหยังเนาะแล้วก็ลูกสาลิกานี่ทีละ2,000สาลิกานี่ โอ้เพิ่นทางพ่อเราพ่อหลายค่ะ กลุ่มปิดก็ซื้อ2,000ผู้ใดบ่ได้ซื้อถูกๆเด้อค่ะเพิ่นซื้อที่ละ2,000สาลิกาน่ะ เราซื้อหลายเด้แต่แม่ไม่รู้ว่านางเข้าไปดูหรือเปล่า แต่แม่รู้ว่านางซื้อกลุ่มปิด แล้วก็อันนี้ชื่นชมนะคะ เพราะว่าคนเฮาคันบ่ฮักกัน บ่มีวาสนาต่อกัน มันช่วยกันบ่ได้ดอก แม่เชื่อว่าอย่างนั้น เพราะบางทีก็บางครั้งขออภัยด้วยค่ะ เว้าไปหาวไป เป็นตาซังเจ้าของคือกันนะคะ บางครั้งคนเราเนี่ย การที่เราเข้ามาท่องโซเชียล เราต้องใช้อะไรในการเข้ามาใช้เน็ตนะคะ เราใช้อินเทอร์เน็ต เราต้องเสียเงินมากกว่าเดิม เพื่อเข้ามาท่องโซเชียล หลังจากนั้นมันทำอะไรได้บ้าง ไปกดไลค์ ซับสไครบ์ กดติดตามช่องนั้นช่องนี้ กดติดตามไม่พอ เห็นความต้องการความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ จากพวกเราก็มีให้บ้างเป็นบางเวลาเด้อ แม่หญิงก็ยังต้องซัพพอร์ตน้องที่แม่หญิงเชียร์เขาตั้งแต่วงหนึ่ง แม่หญิงก็ยังให้เพิ่นอยู่ เพราะฉะนั้นไม่อาจจะช่วยใครได้ในเวลาเดียวกันทั้งหมดนะคะ ก็ทยอยซอยกัน คนเล็กคนละน้อย แต่ก็หวังว่าลูกๆ FC ของแม่ก็จะไปดู ไปให้การสนับสนุนพ่อละพ่อนะคะ ลูกบ่าวหนองคาย ลูกบ่าวหงส์แดง โอ้ พ่อฮักสุพรรณ นี่เป็นพระเอกของเรื่องเลย สำหรับพ่อฮัก ลูกพ่อฮักสุพรรณนี่ โอ้ย แจ๋วนะคะ อันนี้คือ โอ้ย โอบอุ้มตลอด ให้แดนเซอร์ก็เป็นหมื่นพุ้นได๋ ของมาลัยก็ 12,000 พุ้นน่ะ โอ้ย บ่ธรรมดา มีมากก็ช่วยได้มาก รายได้น้อยก็ช่วยไปตามอัตภาพเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่จะมาบอกว่าแม่รู้สึกประทับใจ FC ทั่วโลกที่พ่อฮักแม่ฮักเนาะ ที่โอบอุ้มพ่อละพ่อ ขอบคุณหลายๆ ขอให้เจริญรุ่งเรืองกันสู่ผู้สู่คนเด้อนะคะ ลูกบ่าวหนองคายแน่ ลูกบ่าวหงส์แดงแน่ ช่องคุณตาแน่ ทีมพวกเฮา FC ที่ไปช่วยก็จะมี FC ของลูกฟ้าใส ลูกแม็กนี่แหละ ช่วยกัน ลูกสมแน่ หลายๆ ช่องนะคะ โอ้ย โอ้ย ยังว่าให้หาวันนี้ โอเค ส่ำนี้ละ สวัสดีจ้า